สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสบายดียามแลง ตอนนี้สะแพงก็กำลังสิไปส่งกล้วยให้อัน อันยายเขียวยายเงิงแล้วก็ป้าดำเนาะพี่น้องเนาะ อันเป็นยังจังเอามาหอยจังสี่กระตาหับบ่ไหวพี่น้อง กระตาหับบ่ได้แค่ หวีเดียวนี่หับบ่ได้ สาวแพงหิวเลยก็สิประมาณหาโลกว่าพุ่นแหละพี่น้อง ตามที่หิวเนาะ นี่เราก็สิออกไปส่งเลยเนาะ มาฮอดเฮือนยายเขียวเลยพี่น้อง คือสิแมนอยู่ห่านนั่นแหล้วเนาะ ดื่มดื่มดื่มได้มากล้วยง่าวมาผัก มากล้วยง่าวมาให้ เอาลงว่านนี่บ่ท่านสุกดอก
กับสบายดีพี่น้องกับเอซีทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศอยู่ดีไม่ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อที่ส้มส่องสาวแพงเนาะร้านสาวแม่ใหญ่เขียวเนาะ
โดย
ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านพี่น้องเอ้ย
อ้าว เอามาให้ก่อนซุกมาบ่มกินไผกินมัน
ร้านสาวไปคลองผาเนาะมากล้วยงะแม่ใหญ่เขียวหมักแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้มักบ่
หมักแห้งแล้ว
บ่ได้ฮู้ว่าไผมักเด้อนี่
หมักแห้งต่อกินไปเลยว่าขอโทษเนาะ
กระเพาะบ่
กระเพาะตึง
แต่เก่ามันคือบ่พิษกระเพาะมากัน
หากมันเป็นหมักกล้วยกล้วยงามมันนะ
โดย เจ้าได้วีสุดท้ายก็หาวีโกกวีกลาง
อ่า อ่าอ่าอ่า อืมขอบใจหลายๆอืม
ของแม่ใหญ่ของแม่ใหญ่เคี้ยวได้เต็มวีพี่น้อง
อืมที่มาให้ น้าสาวให้อยู่ดีมีแห้งลูกหลาน
โดย หลังจากนี้ก็สิไปหาป้าดำกับยายเงิงโดย
หาปลาดำบ่คำใหญ่เยอะอีกบ่
ยายเงิงกับป้าดำนาวีหนึ่งแต่หารสองมันวีใหญ่วีใหญ่เจ้าได้วี
เออ อ่าอ่าอ่า
วีเต็มเต็มคนเดียว
อืมอืมขอบใจหลายๆหลานเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งนะ
โดย ก็ สิขึ้นไปหาป้าดำก่อนนะพี่น้องจากสิโง่ลงมาหาแม่ใหญ่เงิง
เรากินน้ำเอายังลูก
มาหอดเฮือนป้าดำเลยพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเฮือนป้าเลยเนาะว่าหอดขันใดแหละปูกระเบื้อง อีหยัง ฮะน้องงัวได้น้องงัวบ่ พี่น้อง บุญปากมีว่าสิได้กินน้องงัวพี่น้อง โอ้สร้างใหญ่บ่ทันเมื่อบ่นี่ โอ้ย สร้างกระทากินน้องงัวบ่จักเมื่อ ตะกี้ตะแต่เก่าคือบ่กินข้าวกินน้ำน้ำเนาะ แปลว่าหมักแห้งแล้วจังสิกินข้าวดิ <laughs> อืมหอมอ่อยๆ ป้าดำ
ยังนะอุ้ยกล้วยงาม
หารสองหารสองแต่ละวี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าหานก็ยายเงิงยายอันเคี้ยวได้เต็มวีผู้เดียวมันวีสุดท้ายของเรามันหน่วยสัน
ของใคร
เอากล้วยเคยเถา
อยู่ได้ใช้ปลูกได้ใช้
ป้าบ่เห็นพี่น้องบ่เห็นอันกล้วยน้องเคย ในสวนน่ะน่ะ
เออ อันนี้ปั้นกันคนละกับแม่พี่บูใช่ป่ะ
เออปั้นแล้ว
เอาละเออ
ได้คนละแปดหน่วยบ่หาของเจ้าแปดอยู่บ่ เขาปลาดำนับเออปลาเมานับ
สอง สี่หกแปดเออ
วีหนึ่งวีละสิบหกหน่วย
ยังบ่ทันชุกได้ดิเนาะ
ยังฮะก็เอาลงว่านนี่
เออ
แบ่งให้เบิดแล้วทางอาไลอาอุ่น
เออข้าเจ้าว่าอัน
เบาแพง
ข้ามาแก่แล้วเอาลงเถื่อละเนี่ยตอนนั้นได้นางเถื่อละวีเลยกล้วย
ตัวกินอยู่กินไปแจ้ง
มันหัก มันนักแล้วมันหักผูกเสือกไว้กะ
เออ
พี่น้อง
มันหลายถ้วยแล้วนี่
สั่ง สั่งใหญ่คือสิคุ้นเคยเนาะพี่น้อง สั่งพระฤาษีอยู่ถ้ำ
นายหิวนี่
<laughs> อันนี้เนี่ยลูกทีมเพิ่น
มาได้มาเร็วเด้อ
ผู้ก้อยปูนให้เพิ่นเนาะ
ชั่วชั่วชั่ว
ใหญ่ผู้หุ้ยปลาดำคน คนเครื่องคนค้นของเนาะ
ว่าจะหิวมือให้
ทั้งคนเครื่องออกแต่ห้องทั้งคนมาไหว เดี๋ยวสิไปเบิกเนาะพี่น้อง สั่งมากินข้าวก่อน ป้าได้น้องใหญ่บ่ เอื้อย ได้ตัวเทิกหรือตัวแม่ พี่น้องได้บักเทิกอีกแล้ว ว่าสิโทรมาบอกป้าดำให้เตรียมโตไปกินหมูกระทะ
มือได้นะ
มือแรงนี่แหละ
โอ้ย คือสิบ่ได้ไปดอก
ติดต่อก็บ่ได้เนาะพี่น้องเพราะเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เลยป้าดำกะ
กูอยากไปกูบอกบอกตะเพียงน่ะ ไปเพิ่นไปชักทางมากูเห็นหุ่ง
สีขาวงามสะอาดตาเนาะพี่น้องเนาะสีสะอาดสะอ้าง
โอ้ยมีรถอยู่
ป้าป้าดำเห็นบ่น้องสาวเจ้าเลือกนะงามเฮ็ดให้เฮือนกว้าง
อืม
โอ้ป้าน่ะสิไปเอาลายดอกไม้
ต้องประจำ
เนาะลุง ลายเซ่ๆลายดอกไม้นะเพิ่นสิเอาแถบสีผ้าอีก อันนี้ห้องนอนบ่าวน้ำเทินพี่น้อง ผู้ สิแล้วเลยเด้เพื่อนเพื่อนครัวกะก่อเคาน์เตอร์เรียบร้อยเลย
อืมตั้งเคาน์เตอร์เลยเด้
ตั้งแล้ว
ตั้งไว้
ตั้งเคาน์เตอร์เลยพี่น้องเฮือนปลาดำ อุ้ยแล้วปูกระเบื้องถือว่างามตาขาดแต่สีบัดถ้าทาสีนี่แหลมเลย
แน่หักยังบ่ทันมีเงินมีทองดอกทาชีก็ได้
คอยเป็นคอยไป
กับอัน ยังช่องอย่างแล้วนะ
อืม
เลือดขั้วตัวนี้ พอเดินไว้หน้าไว้ในเด้
อืม
กับทางหน้านั่นเด้ ยังสองอย่าง
เฮือนป้าดำเรือแต่มุมทางหน้าพี่น้องกันพ้นสาดใส่ประตูเนาะปกติเฮือนแต่ละคนมันก็สิมีมุมทางหน้านั่นแหละเนาะ
แม่น
แต่เฮือนป้าดำก็ บ่ทันมีมุม เอฟ ซี ก็ถามอยู่ว่า เฮือนทางอันฝั่งทางประเทศลาวเพิ่นคือบ่มีซอกมีมุมทางหน้าเนาะ มีเด้อพี่น้องเด้อแต่
อืม ป้าดำยังบ่ได้เฮ็ด
มีเนาะตัวต่อออกมาทางหน้าแล้วก็มีบ่อนนั่งเล่นเนาะตาม ตามตัวอันกระเถิบต่อออกมาแหล้วเนาะป้า
แม่น
แต่ป้าดำนี่ยังบ่มีเถิบทางหน้าพี่น้อง
ยังบ่มี กับเพื่อนครัว
เฮือนครัวเพิ่นก็
ล่างถ้วยล่างซ้ำนี่ก็ยังบ่มี
เฮือนเฮือนครัวหมองล่างถ้วยนี่ บ่มีเนาะ
อืม
ยังบ่ทันแล้ว เดี๋ยวบัดแล้วเฮือนป้าดำก็สิงามเนาะพี่น้อง คล้ายๆเฮือนป้าเมาเนาะเพราะว่าเฮือนป้าดำมันสูงได้ส่วน ส่วนเฮือนชาวแพงนะมันบ่ค่อยสูงปานใดเนาะ เวลาแอบมันก็อยากสีดำๆมืดๆในเฮือนชาวแพง พี่น้องผู้ป้อหลายอะไรได้เป็นสาม
ซ้ำหน่อย
หลังจากเบิ่งกันน้องงัวแล้วกันน้องพี่น้องป้าดำว่าสิแบ่งไปให้คนเฮือนไก่
เออ ไปให้แม่ทัพโพด เกินไก่
ป้า ป้าดำเกิบจะได้อ่ะนะ
โอ้ยพาวพาว
<laughs> ป้ายังมาเว้าสุพังดู มา
พาวนอกมาส่วนไปกินหมูกระทะ เลยพาว
เสียน้องงัวไปให้ ป้าไผ่
หายไปทับหายไปทับโพด
อืมพี่น้องดูผ้าว่าซั่น ป้าดำผ้าแล้วพูน อืมบ่ใส่หอดเกิบ สาวแพงกับผ้ากับพี่น้อง เผาไปเอากล้วยให้อัน สาวก่อนเนาะแล้วก็สิเมื่อมาหาอาบน้ำแต่งตัวเนาะเมื่อแรงมี ดินเนอร์ ดินเนอร์นอกบ้านพี่น้อง แต่ป้าก็ แบ่งส่วนน้องงัวให้เนาะก็เสียเมื่อให้น้องบูมกิน เพราะว่าน้องบูมบ่ได้ไปน้ำหมูเนาะ อยู่เผาเฮือนพี่น้องเผาเฮือนเผาอัน เพราะว่าไปเบิดมันกะบดีเนาะเขาต้องเผาเฮือนเผาซาน ก็อยากได้ลูกไปนำอยู่เนาะแต่ สถานการณ์มันบ่บ่ บ่โอเคเนาะเราต้องมีคนเผาเฮือน มาหอดเฮือนแม่บุแล้วเนาะพี่น้องแม่บุก็คือยายเงิงแล้วเนาะ โอ้บูซาสะบ่ บ่แล้วบูซาแล้วแหละ ป้าเคยเท่านั้นแซมแต่คันมักเบงบ่ทันขึ้นถาถังโป่งว่าซะ พอว่าวันศีลวันพระเนาะพี่น้องก็เขาอัน คองธรรมอันเดียวกันไหว้พระคู่มือ ใส่ขาวบูชาคู่มือแต่มื้อนี้วันพิเศษต้องมีแซมคันมักเบงเนาะวันศีลวันพระ อุ้ยมืดตะบะ
นี่มืดแต่บ่เบิ่งใต้ไผ่กูไปใต้กูใต้อยู่ปะ
ขึ้นมาถึงบัดมืดนะพี่น้อง
เออ
ไอ้บัวกำลังเปิดไฟ
โดยโดยโดย
แล้วเช้าเอาหมักหมักกล้วยง่าวมาผากมาหาย
เออ
กล้วยเคยเถา
เออโอ้ย
ลานเคยจะปลูก เอาลงว่านนี่บ่ทันสุก
อืมนะอ่ะขอขอบใจหลายๆเด้อลูกหลานเด้อให้บุญค้ำน้ำสู้ ให้อยู่ดีไม่แห้งแล้วให้ปักชุ่มกลุ่มเย็นสุขภาพแข็งแข็ง
โดย สาธุ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเลยให้อยู่ดีไม่แห้งให้มันยืนแหละอ่ะ
สาธุอ่ะ
อืม
ม่วนเนาะแม่บุอวยไซอันไหนพ่อในม่วนนะลิ
ฮะ
<laughs>
<laughs>
อ้าวหลังจากนี้สาวแพงก็สิได้เมื่อเนาะพี่น้อง ส่งปุบเมื่อปรับเนาะเพราะว่ามันยากส่วงแรง
เออมันยากมันขำพี่น้องเลย
โดยโดยมันยากมันคำ
อ่าเห็นอะไร
เอาเมื่อก็เด้อแม่บุ
โดยโดยโดย
เบิ่งหนทางยามตอนเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นกำแพงบ้านยายเขียวพี่น้อง มาหอสามแยกอันนี้ ผมผมผม ฝนตกแล้วทางก็สิเป็นห้องเนี่ยเนาะพี่น้อง ตาแพงน่ะสำนี่ก็ยังไปได้มาได้เนาะ เพราะว่ายังมันยังเห็นหุ่งอยู่ค่อนค่ำกว่านี้นะบ่เห็น มาวันนั้นเจือกลงคลอง มันบ่เห็นหุ่ง บ้านสาวแพงห่างจากบ้านป้าดำกับประมาณลักกว่าหรือสองลักนี่แหละพี่น้อง ออกไปบ้านป้าดำเนี่ยเนาะประมาณสองลัก แต่ขึ้นบ้านเดียวกันพี่น้องแต่มันเป็นคนละคุ้ม คุ้มโนนสว่างเนาะ บ้านป้าดำเขาสิเอิ้นคุ้มโนนสว่างหรือว่าคุ้มบ้านอองแตก แต่การ บ่าวอัน บ้านบ่าวแพงก็สิเป็นอีกคุ้มหนึ่งเขาเอิ้นบ้านน้อยน้อยภาคหวย อ๋อเทือนเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง อีหยังก็ใส่เสื้อแขนยาวอ่ะนะ กลางคืนมันก็หนาวหามาฮอนี้สาวแพงก็สิขอจบคลิปก่อนนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อมื้อนี้ มื้อนี้เอาสีลมๆอีกแล้วพี่น้องใบตองคุเต็มหน้าบ้านเลย หัวลมออกอีกแล้ว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว